ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom2 นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมเป็นผล test บอร์ดนะครับ Biostar นะครับ TB250 นะครับ BTC นะครับผม นี่นะครับรายละเอียดของเมนบอร์ดก็จะเป็นมีที่เสียบ M.2 นะครับผมแรม2สล็อตนะครับผม การ์ดจอ1สล็อตนะครับผม นะครับ ที่มีเสียบตอนนี้ก็จะเป็นสายแลนนะครับเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผมการ์ดจอนะครับผมเสียบเป็น HDMI เข้าหน้าจอนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นแรมนะครับ1สล็อต DDR4 4 GB นะครับผมแล้วก็ CPU นะครับผม แล้วก็จะเป็น SATA นะเป็น SSD นะครับผมเข้า Windows นะครับนี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับผมค้นหาด้วย CPU Z นะครับ ในหัวข้อเมนบอร์ดนะครับผมนี่นะครับ Biostar Group นะครับผม TB250 BTC นะครับผม เปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ